ท่านประธานคะขออนุญาตนะคะ
ปลายฟ้า เราต้องรีบหาคนมาช่วยซ่อมคอมพิวเตอร์ในโครงการใหม่แล้ว แต่ว่าไม่อยากเพิ่มพนักงานประจำเลยอะค่าใช้จ่ายมันสูงเกินไป
งั้นเราลองจ้างช่างอิสระไหมคะเผื่อจะลดเรื่องสวัสดิการได้
ท่านประธานคะ ถ้าจ้างช่างอิสระมาเขาจะได้สิทธิ์อะไรเหมือนพนักงานประจำแบบพวกเราไหมคะ
ก็ไม่นะ เพราะเขาแค่รับงานไปทำ เราไม่ได้จ้างเขาแบบพนักงานประจำ
พี่ทำไมไม่ใส่ชุด safety ที่บริษัทให้มาล่ะ
บริษัทไม่ได้ให้มานี่คะเพราะเขาบอกว่าฉันเป็นพนักงานรับจ้างไม่ได้พนักงานประจำ
แต่พี่มาทำงานทุกวันเหมือนพวกเราเลยนี่ แบบนี้มันต่างจากพนักงานตรงไหน
ต่างสิเพราะว่าพี่ไม่ได้รับประกันสังคมแล้วก็วันหยุดเหมือนพวกเธอ เจ้านายคะฉันทำเครื่องซ่อมอุปกรณ์เสียหายจะให้ฉันรับผิดชอบทั้งหมดเลยเหรอคะ
คุณเป็นช่างรับจ้างอิสระ เรื่องอุปกรณ์คุณต้องดูแลเองสิ ไม่เหมือนพนักงานประจำ
แต่ฉันใช้ของบริษัททำงานทุกวันเหมือนพนักงานคนนึงมันไม่แฟร์เลย
ทนายมาริกา ไอวลิน เป็นช่างรับจ้างอิสระ แต่เธอมาทำงานที่นี่ทุกวันเหมือนพนักงาน แล้วทำไมเธอถึงมาร้องเรียนบริษัทได้ล่ะ
กฎหมายดูที่ลักษณะงานที่แท้จริงนะคะ ไม่ใช่แค่ชื่อที่เราเรียก คุณต้องทำสัญญาให้ชัดเจน แล้วก็ระวังเรื่องการปฏิบัติต่อช่างอิสระด้วย
จากนี้เราต้องทำสัญญาให้ชัดเจน แยกการจ้างพนักงานประจำกับช่างรับจ้างอิสระให้ถูกต้อง จะได้ไม่มีปัญหาอีก
ก็ดีนะคะ เราควรจะมีทนายคอยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องสัญญาด้วย
ขอบคุณที่รับฟังนะคะท่านประธาน
ฉันได้บทเรียนแล้ว ต่อไปนี้จะทำให้ทุกอย่างโปร่งใสและถูกต้อง